สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ ยารักษาขี้กากในไก่ชนค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าคิตาโซนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวยาที่จะไปช่วยยับยั้งเชื้อรานะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคกากนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อครีมก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ วิธีใช้นะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ย ทำความสะอาดก่อนนะคะ โดยการที่ขัดหน้าค่ะ หรือบริเวณที่เป็นขี้กากนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีแชมพูนะคะที่ช่วยต่อต้านยับยั้งนะคะ เชื้อรานะคะ ก็ใช้แชมพูขัดก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้ทาตัวนี้นะคะ ให้ทั่วบริเวณที่เป็นขี้กากค่ะ ทาทิ้งไว้นะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างออกทำแบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ วันละ 1-2 ครั้งเช้าเย็นหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ทำวันละ 1 ครั้งก็ได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตลับละแค่ 69 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักเข้ามานะคะที่ Line ID นะคะ stn06 หรือโทรเข้ามาที่ 091-7320293 ได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ